ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำหรับเกมเปสนะครับ ชาวเปสก็อย่าลืมกดติดตามกันเลยนะ
มาครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนโคลนเกม eFootball กันนะครับ หรือว่าจะใช้โคลนเกมอื่นด้วยนะครับ มันก็โคลนได้หลายเกมนะ โดยที่จะใช้ก็เป็นแอปนี้นะครับ นี่ แต่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ ผมได้อันนี้นะ วิธีการโหลด ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิป ก็อย่าลืมไปดูนะ กดโหลด พอโหลดเสร็จเนี่ยเราก็อย่าลืมไปติดตั้งนะทุกคน แบบว่าติดตั้งในแอปติดตั้งอะไรเงี้ย คราวนี้พอเราติดตั้งขึ้นมาใช่ปะ เราก็จะได้แบบแอปขึ้นมา แล้วเราค่อยเอาไป ตอนแรกมันจะไม่มีพวกอะไรแบบนี้นะ นี่นะ อันนี้เป็น ไอ ดี ผมนะ เวลาเราจะเพิ่ม ไอ ดี ใช่ไหมทุกคน ให้เรากดรูปบวกนะ อ่า รูปบวก แล้วคราวนี้เราก็หาเกมที่เราจะโคลนนะทุกคน ผมก็จะโคลนเป็น eFootball นะ อ่า แล้วเราก็สามารถตั้งชื่อตั้งอะไรได้นะทุกคน โอเค อ่ะ ทุกคนโคลนมาแล้วใช่ไหมทุกคน อย่าลืมตั้งชื่อตั้งอะไรได้นะ ทุกคนสามารถแก้ไขได้ตรงนี้เลย อันนี้เป็นแก้ไขตำแหน่งนะ สามารถขยับอะไรอย่างนี้ได้ อันนี้ก็สามารถเพิ่มเป็นหน้าจอหลักได้นะทุกคน อันที่สามเนี่ย อันนี้เป็นการเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนรูปอะไรอย่างเงี้ย สามารถเปลี่ยนได้เลย ก็ ก็ประมาณนี้นะ คราวนี้ก็สามารถเข้าไปได้เลยทุกคน แค่นี้เลยทุกคนง่ายไหม เออ ผม ผมว่าง่ายนะ แป๊บเดียวเลย ไอ iOS ผมยังไม่แน่ใจว่าทำได้ไหมนะทุกคน ตอนนี้เป็น Android นะ iOS ยังไม่รู้ว่ารองรับหรือเปล่า แต่มีวิธีโคลนอยู่นะคน iOS แต่ผมไม่ได้ใช้ดิผมก็เลยไม่รู้อะ อ่ะครับสำหรับคนที่มี ไอ ดี อยู่แล้วนะ เอ้ย หมุน คนที่มี ไอ ดี อยู่แล้วนะ กดสามขีดนะ กดโอนย้ายข้อมูลนะ นี่แล้วก็เข้าได้เลยนะ สำหรับคนที่มีอยู่แล้ว ส่วนผมก็จะสมัครใหม่ให้ดูเฉยๆนะ ว่ามันเล่นได้ปกตินะทุกคน ใครที่อยากเล่น ไอ ดี หลาย ไอ ดี เนี่ย แต่ว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ใช้วิธีนี้เลยนะ วิธีคลาสสิกกับทุกคน ยอดนิยมนะ มามาทุกคนรอไปก่อน อ่า นี่ก็จะเป็น cutscene นะ ของเกม PES เนี่ย คลิปหน้าอยากอยากให้ผมสอนอะไรก็ เม้นมาได้เลยนะ คือผมพร้อมสอนอยู่แล้วไง คือไม่ไม่ไม่รู้จะทำคลิปอะไรทุกคน ก็รอไปก่อน นี่วะ ถ้าก็ไม่มีปัญหานะโดยรวมทุกคนสามารถโคลนมาแบบว่าใช้ได้ปกติเลยนะ แบบ มันใช้ได้ทุกเกมอ่ะ คือของเขาดีไง จริงๆเหมือนอันนี้เป็นตัวเวอร์ชันแบบปลดล็อก วี ไอ พี นะทุกคน แบบมันจะมีเวอร์ชันจริงอยู่ในไอ้ Play Store อ่ะ แต่ว่านั้นมันมันจะโคลนได้ไม่กี่แอปนะ ให้โหลดลิงก์ใต้คลิปผมอ่ะ มันจะโหลดได้หลายตัว ไอ้มันจะโคลนได้หลายแอป นี่โคลนมาแล้ว เห็นไหมทุกคนเล่นเล่นเล่นได้ปกตินะ บอกแล้วลั่นลั่นละลั่นละพร้อมลั่นละ นี่ แล้ววันนี้มีสุ่มฟรีด้วย สุ่มฟรีเหมือนเดิมนะครับ ยายาตูเล่ ใครที่จะรีไอดีเหมือนจากคลิปที่แล้วเนี่ย จะขึ้นนะ ใครยังไม่ดูอย่าลืมไปดูนะ แต่ใครที่จะรีไอดีแบบข้างบนนะ ก็สามารถไปรีได้หรือว่าไปดูวิธีรีนะ แล้วก็มารีตามได้นะทุกคน มือถือก็ทำได้นะ ไปสุ่มฟรีไปก่อน เฮ้ย ก็คนที่มาดูใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะ ฝากฝากช่องด้วย ผมก็เพิ่งทำเนี่ยแหละ อยากให้ทุกคนติดตามไง แต่ผมมาทำคลิปเรื่อยๆนะ ใครที่อยากดูคลิปอะไรก็เม้นมาได้เลยนะทุกคน พร้อมทำอ่ะ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะ อันนี้คือพร้อมเล่นละ ไป คือจบละทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะ ใครที่อยากดูอะไรคลิปหน้าก็อย่าลืมเม้นมาได้นะ ผมก็อ่านตลอด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยทุกคน กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ